สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้เจเคนะครับ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่แปลว่ารู้แล้วนะครับว่าวันนี้ เจ เค มาถ่ายคลิปอะไรเนี่ยซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาถ่ายคลิปรีวิวสินค้านะครับผมเป็นตอนที่สามแล้วเนี่ยตอนแรกจะเป็นเมาส์ใช่ไหมเฮ้ยหูฟังหรือว่าจะเป็นอะไรสักอย่างอุ้ยจำไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ของเราเหมือนเดิมนะครับก็ fantech นั่นเองนะครับผมสุดๆเลยนะฮะต้องขอขอบคุณทาง fantech ด้วยนะครับที่เอาสินค้าให้เรารีวิวนะฮะซึ่งวันนี้ก็เป็นตัวนี้ครับ
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
อ่านะครับซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับทาง fantech ส่งมาให้ผมใช้นะฮะก็จะเป็นรุ่นที่มีปุ่มเป็นสีฟ้านะครับหรือเรียกว่า Blue Switch นั่นเองนะครับผมก็เสียงค่อนข้างที่จะเออไพเราะฮะ <laughs> เสียงค่อนข้างที่จะไพเราะนะครับเพราะว่าผมลองใช้ไปประมาณวันสองวันแล้วก็รู้สึกโอเคกับเรื่องเสียงนะครับนี่ภายในกล่องนะครับก็จะมีคีย์บอร์ดนะนี่ลองฟังเสียงก่อนเป็นไงนะนี่คือเสียงเนี่ยอ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ปรับ volume นะครับสามารถแบบหยุดได้ถ้าหยุดถ้าจะหยุดเพลงใช่ไหมก็กดหนึ่งทีฮะเพลงก็จะหยุดแล้วก็เพิ่มเสียงก็หมุนหมุนเอาดูสิอ๋อภายในกล่องนะครับก็จะมีที่อ่าที่เอาไว้ถอดปุ่มนะทำความสะอาดได้นี่แถมมาหนึ่งอันแล้วก็เป็นที่รองครับผมนะที่รองมันจะวางไว้ตรงใต้ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์เท่ๆของ fantech เนี่ยดูดิ
Oh, and the sunset, it is just getting
อ่าครับตอนนี้ก็ทำการเสียบไฟนะฮะเรียกว่าเสียบ เสียบเข้าคอมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็นี่จะเป็นหน้าตาเนี่ยแสงโอ้โหค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะเดี๋ยวผมจะลองทำการปิดไฟดูนะฮะปึ๊บอือหือดูดิแสงสดๆแจ่มจ้นอ๋อโอ้โห
ส่วนที่
ดูดิเมื่อกี้ผมลองกด <laughs> เล่นเพลงดูนะเดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้เป็นอินเสิร์ตให้ดูนะครับทุกคน
with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas.
นะครับ ตรงข้างหลังกล่องนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับผมที่สามารถใช้ได้นะสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับอ่ะผมจะลองดูฟังก์ชันแรกนะครับ จะเป็นฟังก์ชันเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีคีย์บอร์ดนะครับ ก็กดง่ายๆฮะกดฟังก์ชันค้าง กดปุ่มปริ้นนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าข้างๆปุ่ม เอฟ สิบสอง อ่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเวลาแบบสีว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยกดอีกปึ๊บ อือหือ กดอีก โอ้โหโคตรแจ่มเลย ผมว่าไฮไลท์สำหรับรุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็น multifunction ไอ้ตรงนี้ฮะ volume ฮะสามารถกดแบบ เปิดเพลงได้ หยุดได้แล้วก็ ดูดิฮะ อ่า นี่ผมปิดก่อนนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะเพลงพี่อิวขึ้นพอฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่อยากลองซื้อไปใช้นะฮะหรือว่าอยากลองใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งร้านไว้ให้นะฮะใต้ description นะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะฮะแล้วก็บอกว่ามาจาก เจ เค ด้วยหยอกหยอก <laughs> บอกก็ได้ไม่บอกก็ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรนะครับ ลอง คอมเมนต์ถามดูก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะลองถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะฮะโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทาง Fantech และขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ บ๊ายบาย